โอเค สวัสดีค่ะ ช่องไดทาโร่นะคะ Net แล้วแต่ไพ่จะบอกเนาะวันนี้นะคะ เป็น ข้อความถึงคุณเดือนนี้นะคะ เปิด3ใบเนาะไพ่มีอะไรจะบอกบ้างนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่มาพบคลิปนี้เนาะ เป็นพลังงานสุ่มนะคะ ย้ำเหมือนเดิมใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ พิจารณาก่อนนะถ้าฟังดีต่อใจรับไปเป็นพลังงานดีๆให้ตัวเองนะคะ ได้ ถ้าฟังแล้วไม่ดีต่อใจก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้ไม่ต้องรับไปนะคะ มาค่ะใบแรกนะคะ สี่ถ้วยนะคะ ข้อความถึงคุณเดือนนี้โอเคมีบางสิ่งบางอย่างอยากสื่อสารอยากส่งข้อความมาถึงคุณนะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกอาจจะเป็นเส้นสัมผัสหรือจะพลังงานรอบๆตัวคุณนะคะ 9ไม้เท้านะคะ ไม่ต้องกังวลใจนะคะถ้าหากคุณได้รับรู้ได้สัมผัสอะไรสิ่งที่คุณมองไม่เห็นนะคะอย่าเพิ่งหวาดกลัวนะกับสิ่งนั้นนะคะ เดี๋ยวไพ่มาแนวเหนืออีกแล้วจ้ะ โอเค2เหรียญโอเครับรู้นะคะ รับรู้แล้วก็ปล่อยผ่านไปเนาะไม่ต้องเก็บมาคิดมากหรือกังวลใจนะคะสำหรับเรื่องบางเรื่องที่เข้ามานะคะอาจจะมีทำให้รู้สึกกระทบกระทั่งหรือเก็บมาคิดมากนะคะบางสิ่งบางอย่างเนาะไพ่บอกมารับรู้แล้วก็ปล่อยวางนะคะปล่อยผ่านเนาะ ทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องเก็บมาคิดกังวลมากมายนะคะกับบางสิ่งบางอย่างนะคะเรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะเพื่อความสุขของตัวเองด้วยนะคะ แต่บางอย่างถ้าเป็นประโยชน์ก็ลองนำกลับมา ปรับใช้นะกับตัวเองได้นะคะ ใครบอกมาประมาณนี้นะคะอาจจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็ได้เนาะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขนะคะมีโชคดีเข้ามา ในทุกวันนะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ